สวัสดีครับอยู่กับรายการวิถีนักประดิษฐ์นะครับ โอเคครับสำหรับวิถีนักประดิษฐ์นะครับผมก็ทำมา ก็ประมาณ20กว่า EP แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่เคยประดิษฐ์ของเล่นเลยครับแม้แต่ EP เดียว วันนี้จะลองดูครับผมจะมาประดิษฐ์ของเล่นครับใน EP นี้ ซึ่งของเล่นที่ผมจะประดิษฐ์ในวันนี้ก็คือปืนยิงลูกปิงปองนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลยครับ
ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใช้เป็น ท่อร้อยสายไฟแบบนี้นะครับ ยาวประมาณ30เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูกันครับโดย ผมจะเจาะนี่ครับตรงส่วนนี้กับส่วนนี้ครับสองส่วน โดยจะใช้เจ้านี่ครับสว่านครับเจาะ มาเริ่มเลยครับ เมื่อเจาะเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่รูข้างบนครับจะมีขนาดใหญ่กว่ารูข้างล่างนะครับแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราหาขวดแบบนี้มาครับ เป็นขวดน้ำพลาสติกครับทรงออกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ แกะฝาออกมาครับ เราจะเจาะรูฝานะครับให้มีขนาดใหญ่พอที่ ท่อตัวนี้ครับจะสวมเข้าไปได้นะครับ โอเคครับสำหรับการเจาะฝานะครับผมจะใช้เป็น นี่ครับหัวแรงนะครับในการเจาะนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปครับเราก็ เอาขวดมาครับแล้วเราก็จะตัดนะครับตัดออกประมาณนี้ครับ ครับเมื่อตัดขวดเสร็จแล้วครับผม นี่ครับผมจะเจาะ ตรงส่วนนี้ครับตรงคอขวดตรงนี้ เจาะให้มันทะลุออกมาทั้งสองฝั่งนี้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปหาหนังยางมาครับแบบนี้ โดยเราจะร้อยเข้าไปตรงรูนะครับรูที่เราทำไว้ เมื่อเสร็จแล้วครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับเราใช้เป็น ก้านของไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเอามาขัดไว้ข้างในแบบนี้นะครับ โอเคครับทำขั้นตอนต่อไปเลย โอเคครับจากนั้นครับให้เราไปหากระดาษลังมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาวัดกับ นี่ครับตัวนี้ โอเคครับพอเราวัดได้แล้วนะครับเราก็จะใช้ คัตเตอร์ครับ กรีดไป กรีดเบาๆนะครับอย่ากรีดแรงครับกรีดให้พอเป็นรอยเฉยๆจากนั้นครับ จะทำการพับครับ พับตามรอยที่เรากรีดเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้เป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้มาสวมกับตรงนี้ได้พอดีนะครับแบบนี้ จากนั้นครับให้เราใช้ตัวแล็กซีนนะครับในการ แปะให้ติดกันนะครับ มาทำต่อเลยครับ โอเคขั้นตอนต่อไปครับ นำกระดาษลังมาแบบนี้นะครับแล้วก็มา พับเข้าไปครับ พับเข้าแบบนี้ครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเราจะนำมา ประกอบเข้ากับปืนแบบนี้ครับ ให้กลายเป็นด้ามปืนนะครับ โอเคนะทำต่อเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ตัดกระดาษลังเป็นวงกลมแบบนี้ครับ2แผ่น จากนั้นครับใช้กาวสองหน้าครับ ตรงนี้ใช้กาวสองหน้าแบบบางนะครับ ประกบให้เป็น2ชั้นแบบนี้ หลังจากนะครับใช้กาวสองหน้าแบบหนานะครับ ปิดเข้าไป ใช้ท่อนะครับเอาด้านที่เราไม่ได้เจาะรูนะครับ แปะเข้าไปแบบนี้ ต่อไปครับ ให้เรา ใส่ท่อเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ให้เราใส่ฝาเข้าไปครับ โอเค ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปครับ จะใช้ไม้แบบนี้ครับ เป็นไม้ที่ผมตัดมาจาก ตะเกียบนั่นเองครับนี่ ครับตัดออกมาประมาณ5 เซนนะครับนี่ เราก็จะสอดเข้าไปแบบนี้ จากนั้นครับ ใช้ แล็กซีนครับ มาพันยึดให้มันติดกันนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราไปหาเชือกมาครับ แล้วเราก็มาร้อยตรงรูข้างล่างนี้ครับ จากนั้นครับ แล้วก็จะเอาหนังยางครับ ของแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปืนยิงลูกปิงปองของผมครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปลองยิงกันนะครับว่า มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ
สำหรับวิธีการเล่นนะครับ ผมจะใส่ลูกปิงปองเข้าไปนี้ จากนั้นจับที่เชือกครับแล้วดึง แล้วก็เล็งครับที่เป้าครับ จากนั้นปล่อยมือตรงเชือกครับ โอ้ ไม่โดนครับ เดี๋ยวลองอีกทีครับ โอ้ โดนแล้ว นะครับเดี๋ยวจะยิงตุ๊กตาตรงนี้ มา
ขออีกทีขออีกที โดนแล้วครับ Very good.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำปืนยิงลูกปิงปองในวันนี้ครับ ถ้าชอบก็ไปลองทำตามกันได้นะครับ สำหรับ EP หน้ารายการวิถีนักประดิษฐ์จะมาประดิษฐ์อะไรอีกนั้น กดติดตามช่องไว้รอเลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ